คือครูอะทำงานเยอะ แล้วพอครูทำงานเยอะใช่ป่ะเราก็สังเกตเอ๊ะทำไมเขาไม่มาวะ
อืม อืม
เหมือนแต่ก่อนเขาแบบ เช้าถึงเย็นถึงหัวกระไดไม่เคยแห้งถ้าเป็นสมัยก่อนครูเงาะจะใส่หน้ากากอะไรครูเงาะจะใส่หน้ากาก
ตอนที่มี conflict กันในอดีตอะครูกับพี่โจอี้เอาหน้ากากอะไรมาใส่ เคยมีไหมคะ
พอมาเป็นแฟนกันแล้วไม่ค่อยมีประเด็น
อืม
แต่ถ้าเป็นตะกอน ใส่หน้ากากไฟเลยคือหน้ากากคนเราเวลามีปัญหามันจะมีสีหน้ากาก
อืม
มันจะมีหน้ากากไฟ
ครับ
มีหน้ากาก fear คือยอม
อืม อืม
หน้ากากแบบว่า freeze ตีนิ่งแบบตีมึนหนีปัญหาอะไรเงี้ยกับอีกอันนึงคือแบบ
อืม
fine
ครับ
ประชดเป็นสายประชดเลย
อืม
4F เนี่ย แต่ก่อนอ่ะครูจะเป็นไม่ประชดก็ไฟอยู่สองอันเนี้ย
อื
กับแฟนเก่านะของเธอ
ม อืม ไฟท์กับยอม
โตโตโตดาวพระศุกร์
ใช่ จำได้ว่าตอนมาเจอเธอฉันก็เริ่มเขาเรียกว่าเปลี่ยนนิสัยอะไรได้เยอะละแต่ก็จะยังมีสิ่งหนึ่งคือยอม ยังมีความยอมเพราะมีความแบบเกรงใจหน่อยมันก็เลยยังมีติดหน้ากากเก่าไว้อยู่
มีอันนึงตอนแรกเลย
อ๋อมีฟ้อง
ฟ้องเลย
ไปกลับบ้านละ
เธ อยอม แต่ไม่ได้ยอมจริงของเธอเขาเรียก fine เป็นหน้ากากประชดคือครูอะทำงานเยอะแล้วพอครูทำงานเยอะใช่ป่ะเราก็สังเกตเอ๊ะทำไมเขาไม่มาวะเหมือนแต่ก่อนเขาแบบ
อ๋อ อืม
เช้าถึงเย็นถึงหัวกระไดไม่เคยแห้งเราก็เริ่มแบบ เอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนไปคือเราก็เซนส์ได้น่ะผู้หญิงอะนะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนครูเงาะจะใส่หน้ากากอะไรครูเงาะจะใส่หน้ากากประชดไปเลยเหมือนกันก็คือถ้าไม่มาไม่มาก็ไม่มาก็ไม่โทรหากันเลยก็หรือชิงเลิกก่อน
อืม อื
กลัวการถูกปฏิเสธไง
ม เกือบโดนอะไรมาแล้วเนี่ย
จริงกลัวการถูกปฏิเสธก็เลยต้องชิงปฏิเสธก่อนเพราะไม่อยากเป็นคนเสียหน้า
ครับ
ตอนนั้นไปเที่ยวกับเขา
อืม
กำลังช้อปปิ้งอยู่คือครูอ่ะจะเลือกเวลาที่ ชิล
อืม
จะไม่พูดตอนที่กำลังรู้สึก
ครับ
แล้วครูก็เลยเดินเข้าไปบอกว่าครูก็เดินเข้าไปคุยแบบความรู้สึกจริงๆอ่ะว่าแบบโจอี้ ไม่รู้งอคิดไปเองหรือเปล่านะ คืองอรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนเราห่างๆกันยังไงไม่รู้อ่ะ
อืม
มีอะไรหรือเปล่า
อืม
มีอะไรที่งอต้องกังวลไหมเพราะว่าตอนนี้เริ่มกังวลนิดๆแล้ว
อืม
นะคะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงพองอพูดแบบนี้
ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า คือเรื่องนี้เราเก็บเงียบ แล้วเราก็เลือกที่จะแบบ ignore แล้วก็ค่อยๆห่างเพราะว่าเนื่องจากว่าเงาะเองอะทำงานยุ่งแบบยุ่งกับงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เวลาอยู่ด้วยกันก็อาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวพี่ก็ค่อนข้างรู้สึกอึดอัดนิดนึงตอนเวลาครูเริ่มเปิดประเด็นแต่ก็มีความดีใจว่าเออ ดีละเราจะได้พูดออกมา อ่า
ซึ่งวิธีการพูดอ่ะ เราไม่ได้พูดแบบทำให้เขารู้สึกผิดอะ
อืม
พูดว่าเฮ้ยเราเริ่มรู้สึก insecure นะ
อืม
ให้เขาได้รู้ว่าเราแคร์เพราะว่าถ้าเรา insecure แปลว่าเราแคร์เขานะแต่เราไม่ได้บอกว่าทำไมเธอเป็นแบบนี้เฮ้ยเรามาคุยกันมันมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรเขาก็บอกครูเลยบอกว่าก็ที่ผ่านมา
อืม อืม
ผมไปบ้านคุณคุณก็ทำแต่งาน
อืม
หรือเวลานั่งกันอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็ตรวจแต่งานเล่นอยู่กับมือถืออย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ๊ะเหมือนไม่มีผมอยู่ตรงนั้น เราก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อเพราะคุณทูนหัวนางน้อยใจ เพราะก่อนหน้านี้เราไปคิดเองไง คิดบนปมทุกคนล้วนมีปมเฮ้ยไม่สนใจฉันงั้นฉันก็ทำแบบนี้ละกันถ้าฉันเรียกร้องเดี๋ยวฉันจะเป็นไม่ดูไม่แมนสิ่งที่ครูเลือกทำคือเราเห็น
อืม อืม
pattern ตัวเองแล้วเราเอา pattern ออกแล้วเอาหัวใจเราพูดอะ
อืม
แล้วเราก็บอกเขาพอทันทีที่บอกเขาเขาบอกเรามาว่าความรู้สึกเขาคืออะไรเราก็เข้าใจว่าอ๋อที่ผ่านมาเราเองอะไม่ให้เวลาเขาจริงๆอ๋อที่เขาห่างเพราะว่าเขาแคร์ไม่ใช่เขาไม่แคร์
อืม อืม
เนี่ยเรื่องก็จบง่ายเราก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่งอก็ขอโทษนะที่มาแล้วมันก็จริงบางทีงอก็ไม่ได้อยู่กับเธอจริงๆ
อืม
เรามาวางแผนกันดีกว่าเอางี้ไหมงั้นถ้าเกิดขึ้นรถงอขออนุญาตทำงานเพราะงอทำงานทั้งวันเลยขึ้นรถมามันต้องเช็คมือถือแต่ถ้าถึงบ้าน กินข้าวกันเราจะไม่แตะมือถือเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็หาข้อตกลงกัน
ครับ
มันก็จบ
อืม
เนี่ยความสัมพันธ์มันง่ายมากเลยอ่ะ